เรียกได้ว่าต้องแยกย้ายจากกันเป็นเวลาหลายปี พลัดพรากไปคนละทิศคนละทาง เป็นหนทางอันยาวไกล นั้นมันมีความรู้สึกที่ยากจะอธิบายจริงๆ เช่นเดียวกับเรื่องราวต่อไปนี้ โดยสื่อต่างประเทศได้รายงานว่ามีพี่น้องชาวเกาหลีคู่หนึ่ง ถูกพ่อทุบตีทำร้ายร่างกาย และยิ่งกว่านั้นเมื่อรุ่งเช้าของปี 1984 พ่อก็ได้จับทั้งสองคนพี่น้องยัดใส่ท้ายรถ จากนั้นก็ขับไปปล่อยทิ้งไว้ที่ถนนแห่งหนึ่งในกรุงโซลเพื่อละทิ้งภาระหน้าที่ของตนเอง พ่อวางแผนจะปล่อยพี่น้องคู่นี้ทิ้งไว้คนละที่ เพื่อไม่ให้ตามหากันเจอ จนกระทั่งทั้งสองถูกส่งไปยังสถานที่รับเลี้ยงเด็กกำพร้าในที่ต่างกัน เรนียังจำวันที่เธอถูกทอดทิ้งในตลาดแห่งหนึ่งในกรุงโซลโดยพ่อบังเกิดเกล้า ซึ่งเวลานั้นเธอเป็นเพียงเด็กผู้หญิงคนหนึ่งที่อายุแค่4 ขวบเท่านั้น บนโลกใบนี้มีอะไรที่กว้างใหญ่ไพศาลไปมาก แต่ที่น่าอัศจรรย์ใจก็คือ พี่น้องทั้งสองคนกลับถูกพ่อแม่บุญธรรมชาวอเมริกันรับเลี้ยงเหมือนกัน และในตอนนั้นเองก็ทำให้ทั้งสองแยกจากกันไปคนละที่ แม้ว่าจะอยู่ในประเทศเดียวกันก็ตาม ทั้งคู่ต้องพลัดพรากจากกันนานถึง 34 ปี ทั้งคู่ได้เปลี่ยนชื่อใหม่โดยพ่อแม่บุญธรรม พี่สาวชื่อว่าเลนี ส่วนน้องชายชื่อว่าจัสติน พ่อแม่บุญธรรมเรนีบอกว่าในช่วงแรกที่เธอเพิ่งย้ายเข้ามา ก็พูดอยู่เสมอว่าตนมีน้องชายอีกคนตลอดเวลา และบอกว่าตนเองรักน้องชายมาก เมื่อโตขึ้นพ่อแม่บุญธรรมจึงลองตามหา ไม่แน่ว่าเขาอาจจะยังมีชีวิตอยู่ ด้วยการสนับสนุนของพ่อแม่บุญธรรม ทำให้เลนีตัดสินใจเขียนจดหมายถึงมูลนิธิเด็กกำพร้าทั่วไป นับโดยคร่าวๆแล้ว เธอได้เขียนจดหมายมากถึง 200 ฉบับ เพื่อตามหาน้องชายของเธอ แม้ว่าจะไม่มีวี่แววของน้องชายเลย แต่เธอก็ไม่เคยท้อแท้ ยืนยันตามหาต่อไป กระทั่งสุดท้าย เธอจึงขอความช่วยเหลือจากบริษัทแห่งหนึ่ง ซึ่งเป็นบริษัทเปรียบเทียบ DNA ในตอนแรกเธอคิดว่าคงหมดความหวัง แต่เมื่อผ่านไปไม่กี่เดือน เรนีก็ได้รับแจ้งจากบริษัทว่า มีผู้ชายคนหนึ่งที่ชื่อว่าจัสติน มี DNA ที่ตรงกับเรนีมาก และมีความสัมพันธ์ทางสายเลือด ที่แท้เนื่องจากน้องชายของเธอ หลังจากที่ถูกพ่อแม่ทอดทิ้งตอนอายุ2 ขวบ ก็ป่วยเป็นโรคหัวใจ พอเติบโตก็ลืมว่าเคยมีพี่สาว และพออายุได้4 ขวบเคยได้รับการผ่าตัดหัวใจ จึงมีประวัติเกี่ยวกับเลือดและ DNA ทำให้บริษัทแห่งนี้สามารถค้นพบเขาได้โดยการเปรียบเทียบ DNA ของเรนีจนสำเร็จหลังจากนั้นบริษัทก็ได้นัดทั้งสองมาพบเจอกันทันทีที่พวกเขาเจอหน้ากันเรนีก็วิ่งเข้าไปกอดด้วยความคิดถึงสุดหัวใจพร้อมน้ำตาไหลด้วยความปลาบปลื้มยินดีที่สุดภายหลังทราบว่าทั้งสองอาศัยอยู่ที่บ้านห่างกัน 970 กิโลเมตรซึ่งเรื่องนี้ก็ทำให้หลายคนซาบซึ้งถึงความพยายามของพี่สาวที่พยายามหาน้องสาวจนเจอเป็นเรื่องละเอียดอ่อนมากๆสำหรับชีวิตครอบครัว